อยู่ไปเรื่อยๆ เมื่อเราไม่มีเป้าหมายชีวิตเราก็ต้องอยู่กับอยู่ต่อไปอยู่แบบอยู่ทำไมอ่ะ
คนที่ไม่มีความฝันก็คือตายทั้งเป็นแค่นี้แหละครับ
พ่อแม่เครียดคุยกับพ่อแม่เยอะๆดีกว่านะครับพ่อแม่ที่แทรกความฝันไม่ได้
ลำบากถ้า you มีฐานที่ดีแล้วอะทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้น แต่พอ you ไม่มี dream ไม่มีความฝันมันเหมือน you ไม่มีฐานอะ
ว่างเปล่า
ว่างเปล่า
ผมมีความรู้สึกว่า
ว่า
คนจำพวกนี้อ่ะ จะ
ฆ่าตัวตาย
เหมือนไม่รู้จะอยู่ทำไมอยู่ไปทำไม
เออไม่มีค่า
ใช้ชีวิตไปทำไมวะทำไมเรารู้สึกเราว่างเปล่ามันไร้ค่าจังเลย
จากที่ทุกคนลองคิดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วอะถ้าสมมุติทุกคนนะสามารถรู้ในสิ่งที่เป็นตัวตนตัวเองใช่ป่ะแล้วก็มีความฝันได้ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรผิดๆไปอะมันน่าจะไปต่อได้ ถ้าเราเลือกผิดตั้งแต่มต้น เป็นความอดทนในมปลาย แล้วก็เป็นความแบบ ไม่รู้อะไรในมหาลัย แล้วก็จบไปก็ไม่รู้ทำอะไรในอนาคต
ใช่
คือถ้าตัดสินใจผิดตั้งแต่คนนี้นะโอ้โห ผิด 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 ผิดผิด
เออเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังตัดสินใจผิด